เราก็ถึงป่าผักแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ป่าผักกูด เดี๋ยวเราจะมาเก็บผักกูดกันจ้า ผักกูด
อะไรนะ
อาซาสึกิหอมป่า เต็มเลย อืมมาสำรวจป่ามาเข้าป่าอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้ามากันหมดเลยเหมือนนี่ <laughs> คน คนเดินนำหน้านูนหัวหน้า ยางน้ำหนาโมเลยจ้ะมื้อนี้สิพามาเก็บผักโคโกเมะจ้าผักกูด แล้วก็มีเส้นไหมมีอย่างหลายอย่างเลยจ้ะบนเขาเนี่ยอันนี้ก็เหมือนจะเป็น อ่าเส้นไหมแต่บ่แมนนะจ้ะผักกูดบ่แมนมันเป็นเนี่ยเฟิร์นอันนี้กินบ่ได้จ้ะอะไรล่ะคะ เจอผักกูด โอ้ ผักแก่ เก็บเลยฮักเก่งฮักเก่งเลยไปกำใหญ่อะ เปียกฝนหมดยอด เปียกฝนหมดยอดเลย ใส่ตะกร้าเลยลูก อืม กรอบดีดี มันเยอะเลย ก็ทางอีเหรอ กรอบมาก กรอบมากเลยจ้ะ อุ้ย หักมั่นดีนี่แหละ ที่นัดจังต้องการ หักป๊อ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 กเลย เสียงดีดี มาวันที่ฝนตก เนาะ เอามันสาใจรถ อยากผ้า มักหลายนะจังหักผักกูด เมื่อนี้ผ้ามาแล้วสาใจเลยจ้ะ คุณนะกำลังพ่น ต่อขึ้นมาใหม่ๆเลย หักสนั่นเลยลูกเอ้ยหักหลายๆลูกมากับเด็กน้อยจ้ะ อืม เฮ้ย คันแขวคันแขว อันนี้ไม่ใช่ ผักกูดนะจ้า ขนเยอะ แต่อันนี้กินไม่ได้ ไม่ใช่เป็นเฟิร์น อืม กำลังพ่นจ้ะกำลังพ่น ผักกูดเริ่มออกแล้วเด้อจ้าแต่ละหมองก็ออกซ่าออกเร็ว แล้วแต่ แล้วแต่มอง อันนี้ก็สุดยอดแล้วจ้ะ อ่า นั่งเก็บใจเย็นเนาะ ตอนหน่อยๆเนาะตอนนี้ไงเป็นสาวแล้วแต่กี้ฮักเก่งฮักเก่ง <laughs> อาย ตรงนี้ยังไม่เก็บเลย หืม โมจิ แมลง นางนี่จังไม่ยอมลงมาช่วยแม่กับพี่เลย เก็บผักกูดน่ะ ไอ้ยุตะกร้าใส่สิลูก พ่นขึ้นมา แน่ ฮักเอาฮักเอา เสียงดังฟังชัด ดังสนั่นป่าเลยจ้ะ เราจะเข้าไปลองดูอีกเนาะ ว่ามันจะมีผักกูดอีกบ่ ตรงนี้ก็เต็มกระต้าแล้วค่ะ เจอต้น Wasabi แล้ว Wasabi ไม้ป่าเยอะแยะเลยพี่น้อง น่ารักน่ารัก อันนี้ก็น่ารัก เดี๋ยวจะไปเก็บ Wasabi จ้าพี่น้องจ๋า ต้นนี้ โอ้น้ำใส เย็นมาก นี่เจอแล้ว Wasabi เกิดอยู่น้ำที่สะอาดเลยจ้ะ นี่คือต้น Wasabi นะจ๊ะของแท้เลย น่าจะเพิ่งจะ รู้เหมือนกันนะคะว่ามันเป็นต้น Wasabi นี่ของแท้เลยจ้ะว่ามัน อ่าเขาต้องเก็บเอา ธรรมชาติ ธรรมชาติมากๆ สุดยอดเลยจ้ะ อ่างามมาก ต้นมันแบบว่า ยังไม่ใช่หัวนะ เป็นแค่ เป็นแค่ดอกเป็นแค่ใบนะจ๊ะ เอาเป็นบาง เอาไม่เยอะเนาะเก็บไปให้เขาโต แล้วปีหน้าเราก็ไม่ได้เก็บอีกนะจ๊ะ ดอก Wasabi เอา ปุ่มปุ่มกันอยู่ <laughs> เอายาก ยังไม่มีหัว ยังไม่ทันได้มีหัว อืม ยอดนี่จ้ะ Wasabi ดอกเขาก็กินได้นะ โอ้เหงาบักใหญ่เลยว่ะ ต้นเนี้ยใหญ่มาก แตกยอดแตกหน่อแตกแหนง <laughs> เดี๋ยวล้างน้ำจ้ะ พกมาเพราะว่าหัว Wasabi นี่ ถ้าจะเผ็ดมากอะ ได้แล้วจ้า Wasabi เดี๋ยวเราไปกินกันเนาะทำเป็นสลัดสลัดอะก็ได้จ้ะ หัวรากใหญ่มาก ว้าวสวยข้างบนไปภูเขาพี่น้อง แล้วเราจะเดินสังเกตดูเนาะ นี่ก็ครึ่งก็เคยมาครั้งแรกเหมือนกันจ้ะ ผักเยอะ ผักกูดเยอะ อืมจ้านะตามนัดจังมากค่ะผู้ใดมักเขาป่ามักธรรมชาติเดี๋ยวเราจะเข้าไป ชมธรรมชาติกันอีหลีเลยจ้ะ ดอกไม้ป่าจ้ะ กำลังจะเป็นดอก สวยมาก จะถึงแล้วจ้า น้ำตกข้างบน อันนี้ยังไม่ถึง ยังไม่ใช่ ไปอีกใช่ไหมคะ นี่จ้ะ
うん。
อ้าว ผักเต็มเลยพี่น้อง โอ้น่ะ ผักทั้งนั้นเลย ต้นนั้นก็ผัก อันนี้ก็ Wasabi เรมอโอ้โซล่ะอะไรซูรุเหรอ มันชื่อผักอะไรเลย กินได้หมดเลยนั่นน่ะ
見て、こうね。
เบิ่งซอยกัน ผักเส้นใหม่เต็มไปหมดเลยจ้ะ ใครก็ไปเอาพอได้กันเลย มีแต่ผักทั้งนั้นเลย สุดยอดเลยจ้ะจ้า น้ำตกว้าวสุดยอดเลย ระวังลื่นนะลูก พ่อน่ะ <laughs> ธรรมชาติอีหลีจ้ะ ไม่ได้มีปรุงแต่งแต่งแต้ม แบตนัดกับสิเวิร์ดเดียวสักกันจ้ะ ตายแล้ว สุดยอดเลยอ่ะ ว้าว น้ำตก เยอะจัง โอโต้จัง น้ำตกอย่างแรงเลยจ้ะ แรงมาก สูงด้วย เย็นด้วยหิมะ มีพระนั่งหมดเลยอ่ะ ข้าง มีพระด้วยจ้ะ แล้วก็เอาเหรียญมาวาง เพื่อให้ได้โชคดี ไอโย เอาลิงน้อยจะลงมาน่ะ ปีนกันขึ้นไป อ่าลื่นนะ จับดีๆนะลูกเด้อ อ่า เอามือจับไม้น่ะไม้ ต้นไม้นะแม่นะแม่นะแม่ โอ้ย ต้นไม้ข้างๆอ่ะมี่ ต้นไม้โอกี้น่ะโซเลโซ อยู่ได้เจ้าบัว เอาออกมา โอ้ยรองเท้างานใหญ่เลยนั่นน่ะ แม่ แม่ต้องซักรองเท้าให้ แล้วพ่อก็พาลูกปีนขึ้นไป โอ้ยเด้โอ้ยเด้ โอ้ล่ะล่ะล่ะอุ้ยเสียว จับดีๆเดินดีๆ
し、滑るな。
อย่าไปอย่าไปให้แล้วไหนให้แล้วไหน
新しいの買ってよ、ほら。
เออลื่นหมดแล้วไปไปล้างเท้า
こんなのが。
ลงข้างล่างไอ้ลูก
取ってる場合じゃないでしょ。
ว่าเรายูจังจะลงได้หรือเปล่า ก็มาเตะยูจัง โอ้ยแต่ละคนมันปีนพาลูกขึ้นไปทำไมนะถามหน่อยเถอะ อาวุธ
見せて、ほら。
ดูดูดูต้องซักเสียก่อน
ねえ、見て。
อืม เนี่ยต้องซักต้องซัก โอ้ไม่เอาแล้วเนี่ยดูสิมันหางานให้แม่ทำ <laughs> ได้เยอะโบเยอะจัง
ああ。
โอ้ต้องซักได้เยอะโบ
木が揺れてる。
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไปไหนนะก็บอกว่า
おー。
ระวังลื่นแล้วพาลูกไปทำไม
お父さんそこも滑るよ。
これはいきなり殺しに来てるな。
最初からハードモード。
ハードモード。
คันโซก็อีกเยอะมากเลยจ้ะพี่น้องจ๋าคันโซ เต็มไปหมดเลยจ้ะ ผักคันโซ ยอดเลยจ้ะ ป่าข้างบนภูเขา อุดมสมบูรณ์มากจ้ะ อุดมสมบูรณ์มากเลย พูนปานผักกูดแต่ว่าบ้านนี่ขึ้นหลายจ้ะ ขึ้นหน่อยๆยังบ้านนี่คัก นี่เจมไหม ต้นไหนก็มีต้นนี้ก็มีแล้วพี่น้อง อันนี้ แก่แล้วมั้ง แก่แล้ว อันนี้ก็แก่แล้ว เซรีก็มี
なんだ、生理ธรรมชาติ
เออเซรีก็มีพี่น้อง เซรีอีกแล้ว ตักตกจากภูเขา
もう壊れてる。
意味ねえよ。
เฮ้
長靴意味ないよ。
もう長靴じゃない。
นั้น ว้าย
長い靴。
ผักหลายพี่น้อง เซรีก็มีนะ พูดอะกำลังออก สดๆได้ธรรมชาติ สร้างสรรค์
そうよね。
ね、本当だ。
อ้าวหัว Wasabi พี่น้อง เก็บเองวันนี้เนาะ ใบของเขาก็จะอย่างนี้เมื่อนี่ขึ้นเขาเนาะ Wasabi เต็มเลยจ้ะโอ้ยทั้งเซมใหม่ทั้ง Wasabi เดี๋ยวมือหนาเข้าไปเอาใหม่เนาะ